สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าก็มานั่งชมผักของตัวเองนะคะ จะได้มีแรงค่ะสองต้นค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเก็บกินนะคะ มีใบกะเพราสวยๆด้วยค่ะ หอมมากเลยค่ะกะเพราสี แดงๆ ก้านจะเป็นสีแดงๆนะคะกะเพราเผ็ดมากเลยค่ะ เด็ดกินไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ ออกดอกแล้วต้องเด็ดออกนะคะ น้องจะได้ไม่แก่ค่ะ ถ้าเด็ดดอกออกน้องไม่แก่นะคะ เอาโยนไว้ตรงที่เดิมนะคะ เผื่อน้องจะเกิดให้อีกค่ะ ผักสวยๆค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ ปลูกเองกินเองค่ะ ใส่กระถางค่ะ แต่ก่อนก็มีหลายต้นนะคะ ก็เด็ดกินเรื่อยๆค่ะ